สำหรับบททดสอบในรอบนี้จะเป็นบททดสอบความคิดสร้างสรรค์หรือ Invention Test ซึ่งบอกได้เลยว่าการแข่งขันในครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ยากที่สุด ในประวัติศาสตร์ของ MasterChef ประเทศไทย
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาอะไรมาให้พวกผมอีกแล้วเนี่ย
จะเจอกับอะไรอ่ะที่ผ่านมามันยังโหดไม่พอเหรอ
และโจทย์ในครั้งนี้ก็คือ
อุ้ย ของทอดเหรอ แป้งทอดกรอบ
เข็นของทอดออกมาพร้อมแป้ง
สะดุดตาสิ่งแรกเลยคือแป้งทอดกรอบ
เป็นของหลายๆอย่างที่มันไม่เหมือนกัน
มันคือของทอด ของทอดเนี่ยถือเป็นอาหารอีกหนึ่งประเภทในวัฒนธรรมการกินอาหารของไทยที่มีมาอย่างยาวนานมีทั้งเป็นของว่างและของทอดสตรีทฟู้ดไทยดังนั้นพวกคุณแต่ละคนจะต้องทำอาหารประเภททอดที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมีรสชาติแบบไทย
เฮ้ยของทอดเหรอ แล้วมันโหดยังไงอะ
ยากที่สุดในประวัติศาสตร์มาสเตอร์เชฟอะต้องยังไงทอดแบบไม่ให้ใช้น้ำมันเหรอ
คิดว่าไม่ยากใช่ไหมครับ
ใช่ของทอดมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
คุณยังฟังไม่จบครับ
ฉันว่าแล้วมันต้องมีอะไร
พูดให้มันจบทีเดียวมาเลยให้มันเจ็บทีเดียวให้มันอึดทีเดียวเลย
พวกคุณแต่ละคนจะต้องเสิร์ฟให้แก่กรรมการรับเชิญ จำนวน สองร้อยคน
โอ้โห
ถือว่าเป็นการหนักเอาการนะสองร้อยคนอะ
ทำยังไงให้สร้างสรรค์สร้างสรรค์เสร็จปริมาณก็ต้องเยอะด้วยอะเฮ้ยแข่งทีมเหรอสตางค์คงได้เป็นหัวหน้าทีมสินะ
ซึ่งมีอายุระหว่าง สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า ปี อย่าลืมนะคะว่ารอบนี้เป็นบททดสอบความคิดสร้างสรรค์ พวกคุณจะต้องทำอาหารคนเดียว
หนูไม่ได้ยินผิดใช่ไหม
ถึง สองร้อยจาน
คนเดียว
ป๊าดสองร้อยคน
คนเดียวสองร้อยเสิร์ฟบ้าไปแล้ว
หูผมไม่ได้ฝาดไปใช่ไหมสองร้อยอ่ะ
ของทอดความคิดสร้างสรรค์ทำคนเดียวกรรมการรับเชิญสองร้อยคน
สองร้อยทอดตาเลือกอะ
ไม่ทันได้สองร้อยหรอก
ซึ่งในครั้งนี้เราจะไม่ได้แข่งขันทำอาหารกันใน MasterChef Kitchen
ไปต่างจังหวัดเหรอ
เราจะพาคุณย้อนยุคไปที่หมู่บ้านสมัยอยุธยาที่สวยงามแบบไทย และเราจะไปแข่งขันกันที่นั่นครับ
นอกสถานที่ความสะดวกสบายมันต้องลดลงแน่นอน
ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณต้องเดินทางแล้วค่ะ
อีผมใจเย็นๆแล้วสิทธิพิเศษผมอยู่ไหนอะ
Haley Konya, H Group.